สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับนักวัน
ครับ ครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านทุกๆคนครับ
เป็นไงมาอยู่พี่
คลิปนี้น้อง
อาวินมาดี สวัสดีครับผม เอามานำกัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับท่านผู้ชม
ไปไหน
เมื่อนี้ผมทั้งสามช่องเลย
สวัสดีครับ
ยืนอยู่ข้างศาลปู่นาคราชครับ ซึ่งน้องอาร์มงวดที่แล้วเนาะ
คือพูดง่ายๆ ปู่ฤาษีนาคราช
อ๋อ
เพราะว่าคือว่าเพิ่นมีหนวดมีหยังเป็นฤาษีแหม
เป็นปู่ฤาษีเลย
แม่น บัดที่นี่ งวดที่แล้วที่มาขอกับอาวินสองคน คือเลขเซียมซีกับเลขธูปตรงกันเป๊ะ ได้มา 917 ซึ่งตอนผมทักท้วงเลขธูปพูดกับอาวินอยู่ว่า กล้องมันดับ เอาอาวิน 917 ตัวนี้ กล้องดับปั๊บเลยเด้นะกวน คือจังเพิ่นบอกปริศนาว่า กล้องดับนี่เป็นศูนย์เด้อ อีหลี
บัดนี้เลขท้ายรางวัลที่ 1 ก็มาออก
907
โอ้โห ท่านผู้ชม
บัดที่นี่มีคนเม้นต์มาหรือมีคนไลน์มาบอกอามอยู่เด้ หนุ่มอาร์ม ถ้าบอกว่ากล้องดับ ตั้งแต่หนุ่มอาร์มบอกว่าธูป ไอ้เลขธูปเนี่ย 917 เนี่ย อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้นะ 907 เป๊ะเลยอาวิน เป๊ะเลย นี่แหละ
นี่ครับท่านผู้ชม
พอเว้าขึ้นมาถึงข้อนี้เราก็คิดออกแล้วเนาะครับ เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น นึกออกเลย
นึกออกเลยว่าปู่เพิ่นจะให้แนวทางตัวเลขแบบนี้ เพียงแค่ว่าเป็นปริศนานิดนึง เฮาก็คิดอยู่ แต่ว่าก็บ่กล้าออกมาเป็นตัว เว้ามาเป็นตัวเลขเนาะ
เอ้า บ่เว้าจังได๋ล่ะ เอ้า ท่านผู้ชม 917 917 ได้ 917 ปาดจนห้องในป้าได้เด้ กล้องดับ อาวินก็เลยบอก เอ้า อาวินกล้องคือดับหลายเทื่อเด้ ดับจังสองสามเทื่อแม่นนะกวน คือมันบ่ได้ดับอย่างเดียว จอมืดตึกเลยเด้ จอมืดเลย
ของเอานี่คือเสียงหายเบิด
เสียงอาวินก็หาย หายหมดคลิปเลย คือจังแบบว่า เพิ่นสิบ่งบอกว่า มันบอดแหม มันศูนย์เด้อ ประมาณนี้แหม
มันต้องมีศูนย์
เออ นั่นอีหลีเด้ 917 กับเลขขึ้นมื้อนี้เพิ่น เดี๋ยวๆ เลขที่ขึ้นเมืองบ้านไรเพิ่นเนาะ เฮาต้องไปเบิ่งว่ายังบ่ ถ้ายังแสดงว่าเพิ่นสิให้เขาเบิ่งบ่งวดนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ มาตามต่อนะครับท่านผู้ชมนะ คือเรามาขอโชคขอลาภนะครับ ที่ศาลปู่ตา ศาลปู่ฤาษีนาคราช ที่อำเภอราศีสไลยนะครับ แถวๆ เขื่อนราศีสไลย
แถวเขื่อนราศีนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าไงนะกวน มาส่องหม่องนี้เด้อ เป็นคล้ายๆ ปล่องพญานาคขึ้นเด้
คล้ายๆ กับว่า
อ๋อ มันเป็นปล่องลงไปในมูล
เป็นปล่อง ตัวนี้ นี่ๆๆ ทุกคน นี่เด้ นี่ลงมานี่เด้ทุกคน อีหลีเด้ นี่
ทางที่ขึ้นไปสั่น
แม่นแม่นแม่น นี่คือยังขึ้น
เหมือนเป็นโค้งวนขึ้นไปเนี่ยเนาะ
แม่นแม่น
เป็นคูลงมาจังซี่ไหมครับ ท่านผู้ชมนี่ไหม
เจ้ามองหันไปมา เป็นเริ่มเป็นแปลนเห็นปะ เป็นแปลน
เหมือนเพิ่นจะเข้าเพิ่นจะขึ้นมาจากตรงนี้แล้วก็โค้งขึ้นไปอยู่หน้าศาลนะ
แม่น แม่นแม่น
ไปขดอยู่หั่นไหมครับ ท่านผู้ชม
ว่าไงขนลุก เนาะพี่เนาะ เอาไปสิท่านผู้ชมครับ ไป เดี๋ยวเราไปที่ปู่ฤาษีนาคราชเลย ไปไปเบิ้งหมดนี้น้ำๆ
ครับ
ก่อนนะ ไป โอเคครับ
ไปครับท่านผู้ชม
ไปครับท่านผู้ชมนะครับ ไปขอโชคขอลาภกันนะครับผมนะ กับศาลปู่ฤาษีนาคราชนะครับ นี่ครับที่เห็นผมเห็นเป็นปล่องนะครับท่านผู้ชมเนาะ คือจังเป็นทางพญานาคเพิ่นเข้าท่านผู้ชมที่ทางตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นทางพญานาคเข้านะครับผมเนาะ เออ แม่นอยู่อาวิน
คล้ายๆ รอย
เออ คล้ายๆ รอยพญานาคหม่องนี้แม่นนะกวน นี่แหม
มันคล้ายๆ ว่า เออ เพิ่นลอยขึ้นมาแล้วก็โค้งขึ้นไป
แม่น
หาศาลแหม
แม่น แม่น
นี่ไหมครับท่านผู้ชมนี่ เพราะว่าหม่องหั้นจะเป็นมูล
นี่ อันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานเนาะ
แม่น
แต่ว่าข้อเท็จจริงบ่ฮู้ว่าสิเป็นเหตุผลคนใดก็บ่แน่ใจเนาะครับ เป็นข้อสันนิษฐานของทาง
แต่ว่า
นะครับ
เฮาก็เว้าแต่แนวดีๆ อะเนาะ
แม่น
อันไหนที่มันดี ที่เฮ็ดให้ปู่เพิ่นเห็นใจเหลือโตนเฮา เฮาก็เว้าไปตามนั้นแหละเนาะ
แม่นครับผม ไป
ไปท่านผู้ชม
ช่วงแถวนี้แต่ก่อนท่านผู้ชมคือเราก็มาไม่ได้เนาะ เออ น้ำมันท่วมมันก็เข้ามาไม่ถึง แต่ก่อนผมมาที่นี่บ่อยนะ แล้วก็เจอศาลตรงนี้บ่อย แต่ว่ามันเข้ามาไม่ได้ น้ำมันท่วม แม่น
ปู่ฤาษีนาคราชเพิ่นรอการมาหนุ่มอาร์ม บ่ว่าจะเป็นพี่มาวิน มายกโต๊ะแท่นบูชานี่
แม่น
สำหรับกราบไหว้ปู่นี่ ผมคิดว่าเพิ่นต้องให้โชคใหญ่เฮาอย่างแน่นอน เร็วๆ นี่ล่ะ บ่ต้องรอโดนเลย เพราะว่าเฮาเฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นก็ต้องเหลือโตนเฮาล่ะ
แม่นอยู่
นะครับท่านผู้ชม กับปู่ฤาษีนาคราชเนาะน้องอาร์มเนาะ
บัดนี้เคลียร์ตรงนี้เนาะ พอสิบ่ออก คือมันไต่ขึ้น
อ๋อ ไต่ขึ้นบันได เคลียร์ไต่ขึ้นบันได
แบบคล้ายๆ เป็น
นั่นนะควร เลขยังอยู่
พญานาคไต่ขึ้น
อาวิน เลขอยู่แล้วยังอยู่เลย ยังอยู่เลย ยังเห็น 5 ยังเห็น 1 หรือ 9 หรือ 5 ถ้าบ่ 15 ก็ 95 แต่มื้อนี้ลบออกแล้วนี่ มื้อนี้กลายเป็น 0 นะบัดนี้นี่ ที่แรกเห็นเป็น 8 เด้ นี่ท่านผู้ชม
นะครับ
ปู่ฤาษีนาคราช นี่เห็นปะ นี่ โอ้ย ท่านผู้ชมเลย เป็นหยัง หยังอาวิน ใส่
แม่น 80
เห็นอยู่บ่
เลข 80 ตัวนี้ นี่ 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 นี่
ใส่
โอ้ตาย
เบิ่งนะ อาวินตัวไหน
80 ครับ
อ๋อ 80
80 ครับ 780 ตัวน่ะ เลข 7 อยู่ข้างหน้าดิ
คือแม่นแม่น
ล่างๆ อะ
แม่นนะกวน ท่านผู้ชมเห็นไหม
นะครับ 780
780 นะครับ
มันตรงจุดนี้
อยู่ตรงเสาด้านล่างนะครับ 780
แม่น
อ๋อ นี่บ่ เออ 7 ตัวนั้นวัน 780
78 ชัดมากนะทุกคน
780
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เครื่องอยู่บ่
ที่มาวิ่งยืนดูงานชัดงามเลย เนี่ย
ซูมขึ้นมา
ซูมเข้าไปนี่ขึ้นชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย
ท่านผู้ชมเลย
โอ้ ขนลุกเด้ เห็นตัวเพิ่นแล้วขนลุกเลยนะกวน ขนลุกเลย ปู่ฤาษีนาคราช
780 ครับท่านผู้ชม
อำว่าเผลอๆ นี่เอานะกวน เพิ่นอยากได้ศาลใหม่นะ ถ้าบ่อยากได้ศาลใหม่ หรือว่าจั่งใด ขอให้มาบูรณะให้ปู่แหม เนาะ อาวินเนาะ
จัดสถานที่เพิ่นใหม่เนาะ
แม่น เดี๋ยว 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 ปกปักรักษา เออ ได้ยินว่าปกปักรักษา โอ้ยเนาะ มาวินเพิ่นเว้าผิด เออ อ่ะ ท่านผู้ชม ไป ถ่ายอ้อมศาลให้เบิ่งนะครับ
จุดธูปเทียนกราบไหว้กันกับปู่ฤาษีนาคราชนะครับท่านผู้ชม
ไป โอเคครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตั้งกล้องกราบไหว้บอกกล่าวปู่ฤาษีนาคราชนะครับผมนะ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบนะครับท่านผู้ชมนะ
สวัสดีอีกรอบนึงครับท่านผู้ชมนะครับ
อ่ะ ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวมาถวายน้ำแดงกัน
มาที่แล้วเนี่ยก็คือปู่ฤาษีนาคราชเนาะ มากราบมาไหว้ แต่ว่าเอาตรงๆ เด้อ ถ้าผู้ใดได้โชคได้ลาภนำเพิ่นแน่ หรือแกอยากมาบูรณะเด้นะเพิ่นเนาะวินเนาะ หรือว่าเอาโซลาร์เซลล์บ่
ก็ขอปู่ตรงๆ แม่น
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์บ่
น่าจะมีแล้ว เพราะว่ามันมืดตรงเนี้ย
นี่บางนี้ตรง
ตรงนี้มืด
เฮ็ดพื้นปูน
หนึ่ง ซึ่งแสงแดดนี่เข้าได้ทันทีเนาะ
แม่น
ท่านผู้ชมครับ พูดแล้วก็จัดมาเลยโซลาร์เซลล์ แสงไฟ
ปู่เวลายามแลงนี่ สถานที่บริเวณนี่จะมืด
เฮ้ย ดึกได้ยังไงวะ
ที่นี่การเพิ่มแสงสว่างนะหนุ่มอาร์มเอ๋ย
โอ้ย ผู้ใดบริจาคเด้อ จะบอก
แม่น เพิ่มแสงสว่าง ชีวิตจะสว่างไสวนะครับบ่มืดมนนะ
แม่น แม่น
จังเพิ่มให้ปู่นี่ ถ้ามีโซลาร์เซลล์อาจจะได้โชคใหญ่ก็ได้
แม่นครับผม
บ่แน่นะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชม โซลาร์เซลล์นี่ขอสนับสนุนเลย
แม่น
เพราะว่ามันมืดตรงนี้
แต่ว่ายัง เอาจังซี่นะ โซลาร์เซลล์แล้วก็ปรับพื้นที่เพิ่นเนาะ ลาดปูนจักหน่อยเอาวินบ่
นี่จังฐานเพิ่นก็เอียงนะ ต้องเฮ็ดฐานใหม่จักหน่อย
บ่ คือขุดแล้วก็เอียงให้มันตรงๆ ไหม
แม่น
แล้วก็ทาสีทองเนาะ ทาสีทองเดี๋ยวของเพิ่นเนาะ เอาตามสีเพิ่นเลย เอาตามสีอยู่นี่เพิ่น
ตามสี
แล้วก็ขอให้
สีทองคือเก่า
ขอลาดปูนเพิ่นจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็โซลาร์เซลล์ติด ท่านผู้ชม ใครเห็นด้วยปรบมือ เอา เอฟซีปรบมือบ่
คือมีสามคนนี่คือปรบมือ
เขาเห็นด้วยดิ
แม่น
ก็ปรบมือดิ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับท่านผู้ชม
แม่น
โซลาร์เซลล์นี่น่าจะมีให้ปู่แล้วกัน
ถูกต้องครับ
เนาะ
แม่นครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็ขอเร็วๆ นี้แล้วกันเนาะ
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่น
ปู่ฤาษีนาคราช
สิได้คิดฮอดเอฟซี คิดฮอดทางช่อง
917 เนาะ เลขธูปก็ได้ 917 เนาะ
ท่านผู้ชมเอ้ย
ตอนเว้าเนี่ย เว้าอยู่ในคลิปมันต่อเนื่องก็จริงเด้ แต่มันจะมีเป็นบางช็อตที่ตัด เพราะฉะนั้นที่นั่นแหละพักกล้องไหม พักกล้องไว้ให้กล้องมันกลับคืนมาไหม กล้องมันมืด มืดไปเลย มืดสนิทเลยกล้อง มาท่านผู้ชม มากราบไหว้ โซลาร์เซลล์คือนะอ้วน
แม่นๆๆ
แล้วก็เอาปูนเนาะ เอาวินเนาะ
นะครับ
ปูน ปูนแล้วก็อีกอย่างอีก สีเนาะ
สีมาทา
ปุ๊บ ท่านผู้ชมเอางี้นะ
เป็นสีทองกับสีแดง
คือท่านไหนจะร่วมด้วยจะบริจาคโซลาร์เซลล์ แล้วก็สีทองสีแดงที่ผมจะทำเนี่ย แล้วก็ปูนเนาะ ทรายเฮาหาเอาเนาะ
แม่น ทรายพอได้อยู่
ทรายพอได้อยู่ หาเอา ท่านผู้ชมครับ ใครจะร่วมด้วยบอกมาเลย กับปู่ฤาษี
ก็สิมีหิน
นาคราช
หินปูน หินกับปูน
หิน หิน หิน
ครับ หินครับ หิน
เออ หิน คิดว่าผิดตั้งแต่ปกปักรักษาเด้ เออ
ที่นี่เขตราศีเด้ เขตเพิ่นสิเว้าสำเนียงสวยๆ เด้
อ๋อ โอเค
อาจจะเพี้ยนไปหน่อยนึง
มา มา ไป ไป
อ๋อ
อ๋อ พอแก้กันได้เนาะ จักหน่อย
เนาะ อ่ะ เว้าผิดเว้าถูก
เอาวินบอกเพิ่นเด้อ
กราบขออภัยเอฟซีทางบ้านเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็คือตั้งใจมาหาปู่
ครับผม
ฤาษีนาคราชเพื่อ
แม่นครับ
มาเป็นแนวทางขอโชคขอลาภให้กับเอฟซีทางบ้านนะครับ
นะครับ
ตั้งนะโมกันก่อนนะครับสามจบ
ครับผม
สาธุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ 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 สาธุเด้อ ปู่ฤาษีนาคราช มื้อนี้ช่องยูทูบทั้งสามช่องนี้ หนุ่มอาร์มคนเดิม มาวินแชนแนล มงคลแชนแนล ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาตามต่อข โชคลาภนำปู่ฤาษีนาคราช ซึ่งงวดที่แล้วลูกหลานก็ได้มาสอง มาถ่ายทำนำกันสองช่อง คือหนุ่มอาร์มกับมาวิน และเลขก็ได้ใกล้เคียงมากเลย เพราะว่าเลขธูปกับเลขเซียมซีเป็น 917 หรือ 719 ประมาณนี้ล่ะ ปู่ให้ แต่ว่าผิดไปแต้มเดียว คือเลข 1 มาเป็นเลข 0 เลขออก 907 ก็ถือว่าปู่ให้ใกล้เคียงมาก คล้ายๆกับว่าปู่อยากให้งวดตัวนี้มาติดตามต่อขอโชคลาภในงวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 เพื่อให้ได้โชคได้ลาภสามตัวตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่ 1 นำไปฝากไปต้อนเอฟซีอยู่ทางบ้านที่กำลังตกระกำลำบากในเรื่องปัญหาเงินทอง ในเรื่องปัญหาการทำมาหากิน ข้าวยากหมากแพง มื้อนี้ลูกหลานทั้งสามช่องก็ได้ตั้งใจเป็นแน่วแน่แล้วว่าต้องมาหาปู่ มาติดตาม ขอโชคลาภนำไปให้ปู่ให้ได้ นำไปให้เอฟซีทางบ้านให้ได้ ขอได้ให้ปู่นี่โปรดภายลูกหลานให้ได้สามตัวตรงๆ บ่ต้องลด บ่ต้องขึ้น เอาตรงๆนะปู่เด้อ เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2566 ตามนั้นเลยเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ มาแล้วครับท่านผู้ชม แต่ว่าเลขงวดที่แล้วเฮามาคือบ่เห็นอยู่ขาตัว
เฮาไปอาจจะบ่ได้สังเกต
เพิ่นสิให้งวดนี้
บัดนี้คล้ายๆกับ
780
คล้ายๆกับว่าเพิ่นบังตาไว้บ่
แม่น คือในศาลปู่นาคราชนี่ ต่อไปสิมีแต่โชคลาภให้เฮาได้เบิ่งล่ะ จากนี้ไปนี่ เพราะว่าเพิ่นรอคอยการมาของหนุ่มอาร์ม พี่มาวิน แล้วก็ทางช่องคนแชนแนลว่าสิมีคนเข้ามากราบไหว้เพิ่นบ่ ในที่สุดก็มีคนมากราบไหว้เพิ่นอีหลี ผมคิดว่าจากนี้ไปมีแต่ความโชคดีแน่นอนครับ ปู่เพิ่นจะต้องให้โชคเฮาอย่างแน่นอนแล้วก็ต่อเนื่องนะ ผมเชื่อว่าจั่งซั้น
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่น บ่ซั้นหนุ่มอาร์มกับพี่มาวินสิบ่เห็นศาลนี่เลยนะ
แม่นครับ
มาจั่งใดคือได้มาเห็นศาลนี่
คือ
ไปจั่งใดมาจั่งใดก็ว่า
เคยเห็นครั้งนั้นเนาะ
บ่แม่น
ที่น้ำท่วมเคยเห็น
เคยเห็นครั้งนั้นเที่ยวมาน้ำท่วมแล้ว แต่โดนแล้ว บัดทีนี้ซึ่งก็วินว่าสิมาขอ มันมาบ่ได้ มันน้ำมันท่วม
น้ำท่วม
มาบ่ได้
บัดนี้หลังจากน้ำลดก็บ่ได้มาเทื่อเลยนะเพิ่น ตอนเข้าไปก็บ่เห็นเด้
นะครับ
ก็บ่ได้สังเกต ตอนเข้าไปขี่รถไปฮอดเคียน ไปกับหนุ่มอาร์มว่าสิไปเบิ่งเคียน
แม่น
บัดนี้กลับออกมาสะดุดตา
สะดุดตา
หนุ่มอาร์มเลย
สะดุดตา
สะดุดตาหนุ่มอาร์ม
คือ
คล้ายๆกับว่าโดนจิตโดนใจ
เคยสัญญาเพิ่นว่า ลูกหลาน ถ้า ยิงกันเนาะ ลูกหลานต้องมากราบปู่ให้ได้
ตอนที่เห็นตอนน้ำ
ตอนที่เห็นน้ำ
คือในใจนี่คิดไว้แล้ว ว่าน้ำลดนี่จะต้องหาโอกาสมาหาปู่นาคราชให้ได้
แม่น
ในที่สุดหนุ่มอาร์มก็มา
มาให้ได้
งวดแรกปัง เกือบปังนะเนาะ
ก็เลขงวดเทียมเขย่าเซียมซีบ่ ก็ตรงกันกับเลขธูปเลย
โอ้โห
มา เดี๋ยวสิเขย่าอีกให้เบิ่ง
มาเบิ่งงวดนี้เซียมซีกับเลขธูปจะตรงกันบ่ครับท่านผู้ชม
ครับผม ท่านผู้ชมนะ
นะครับ
เอาตรงๆ ปังๆ นะ คือเก่าเด้อปู่เด้อ ให้ตรงกันแบบเก่าเด้อปู่เด้อ แบบบ่ต้องมีปริศนา เอาแบบตรงๆ ไปโลดเด้อปู่
โอ้ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
หมายแรกครับ
หมายแรกครับท่านผู้ชม ได้หมายเลข 5 ครับ
อ้าว
หมายเลข 5
ตะวัน
หมายเลข 5 อหย่าง
อยู่ไร
ไล่ปัญหา
เอาก็เห็นเลข 5
ก็นั่นล่ะ
แม่น
เลข 5
เลขอยู่ไรได้เข้ามา
เอ้า เอาบอกว่าแล้ว อีหลีปัญหาอีหลีงวดนี้
หมายเลข 5 ครับ หมายแรก แต่ว่าอยู่ไรเห็นอีหลีเลข 5 เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันครับท่านผู้ชม
หมายแรก
เอา บ่แม่นเลข 15 ติ
ถ้าบ่ 15 กับ 95 ที่เห็นกับมังหัน
โอ้
เพราะตัวนั้นน่ะเป็น 9 ก็ได้ เป็น 1 ก็ได้เด้
เอาตรงๆ เด้อปู่เด้อ เอาปังๆ ให้ตรงเด้อปู่เด้อ หรือออกมาเป็นที่หม่องปู่จ่งไว้หรือเปล่า สาธุ เบิ่งเลขธูปไปเด้อ จับเลขธูปอย่างเดียว
ไม้ที่สองครับท่านผู้ชม
ฮะ
หมายเลข 6 ครับ
6 กับ 9
6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 95 หรือ
แม่นแม่นแม่น
65
เป็น
แม่นบ่นะกวนมา
ตรงกันเป๊ะเลย เลข
เป๊ะเลยท่านผู้ชม
หมายเลข 6 ครับ 59
เพราะว่าเราเห็นเป็น 95 หรือ 15 ใช่ไหม
แม่น
ตัวนี้ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
แม่น
เอาละท่านผู้ชม
ได้มาแล้ว 59 ครับท่านผู้ชม มาลุ้นไม้สุดท้ายกันนะครับ ไม้ที่สามได้หมายเลข 3 ครับท่านผู้ชม
59 ทะเบียนรถนะควร
593
เป๊ะเลย
593
359
ว่าแม่นสิมางวดนี้สักที
นั่นแหละคือปัญหานี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
593 ครับ
593 เลขเซียมซีครับผมท่านผู้ชม
ครับ ปู่นาคราชเนาะ
แม่น ปู่ฤาษีนาคราช
งวดของวันที่ 16 เมษายน ปี 2566 ครับ
แม่น
593
ครับผม
593 ครับ
ครับ
อ่ะ โอเค
เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปอีกนะครับ
แม่นแม่น ตัวมันขลังเลยทุกคน มันว่าไงสุดยอด เอางี้ก็แล้วกันท่านผู้ชม คือไหนๆตรงนี้มันเป็นที่โล่งแจ้งนะ คือโซลาร์เซลล์ที่เข้าถึงอยู่แล้ว ชัวร์ 100% เพราะว่าแสงรับเต็มๆ
แม่น
เพราะว่ามันไม่มีป่าปกคลุมไง ถ้าจะเป็นศาลป่า ในศาลปู่ที่มีในป่าเนี่ย มันไม่ค่อยได้ พอแสงมันเข้ามาถึง
อันนี้แสงเต็มๆเลย
อันนี้แสงเข้าเต็มๆ คือพูดง่ายๆ ต้องการโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ แล้วก็ปูน
ครับ
แล้วก็หินไหม หิน
เพราะว่าศาลเพิ่นเอียง
ปูนแล้วก็หิน แล้วก็สีนะครับ สีก็คือต้องการสีเหลือง สีเหลืองทองเนาะ สีแดง เอาตามศาลปู่งัดอยู่ตรงนี้เลย แล้วเรามาตกแต่งดีเนาะ อาวินเนาะ แล้วก็สีเงินเนาะ นี่ที่ทางเขาทานเนาะ
คือเขาปรับศาล
เดี๋ยวมาจัดให้เพิ่นเลยเฮา
ที่ตอนนี้มันเอียง เอียงกับเทเลหลังจากน้ำท่วม คือ
เอาสิ ดินอาจจะ เฮามาปรับกันเองวะ มาเฮ็ดเองเลยไง กระเป๋าใส่เนาะ ใส่มาเฮ็ดนำ นั่นน่ะกวน
แม่น
เรื่องความเมตตาอะไรเนาะ
แม่น จังค่อยนัดกันมา
แต่เจ้านั้นนะ
ค่อยเบิ่งกัน
เออ คำพ้นเพิ่นก็มายากในช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกล
อยู่ไกลไหมครับท่านผู้ชมลางเทื่อรับปากก็ย้านเสียคำเว้าเนาะเพราะว่าห่างกันตั้ง
อยู่ไกล แม่นครับผม
120 โล
แม่นครับ อ่ะ
นะครับ
ไป เอางี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวไปดูเลขธูป ไปดูโต ไปส่องโตเพิ่นกันนะ แต่ว่า
อยู่ไหล่ อยู่ไหล่
เขียนแจกันว่าเลข 4 ป่ะ
อ๋อ เลข 4 ตัวใหญ่ เอา 41 ตัวน่ะ
อาวิน
โอ้ แนมไปหม่องใดมีแต่เลข
แต่แนมเห็น 4 ครับ
แต่เอาอยู่แต่ไหล่ครับ
นี่ๆ แม่นเอาที่ใดก็พอ แต่ว่าเห็นเป็นเลข 4 ซื่อ
แต่ว่าเห็นเลข 4 ใหญ่
เลข 4
เอาอยู่แต่ไหล่ไปเบิ่งไหล่เพิ่นดีกว่าป่ะท่านผู้ชม ไป โอเคครับผม ตามนะครับ
ครับท่านผู้ชม จะไปเบิ่งกัน
มานะครับท่านผู้ชม เลขธูปนะครับ เลขธูปได้มาหมายเลข
780 นี่ดีครับท่านผู้ชม ตรงกับ
810 ครับผมท่านผู้ชม
780
810 นะครับ
นะครับ เลขธูป
คือที่ไหล่
เอ้า มันตรงกันกับเลขเสาตัว
แม่น
เลขเสาไหม เลขเสาที่เห็นอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมที่เห็นเป็น 780 1 กับ 7 ตัวเดียวกัน
แม่น
โอ้
นะครับ 810 นะครับ
อยู่ไหล่นี่เป็น 985 ครับ หรือว่า 685 หรือ 1
8 1
ท่านผู้ชมจริงๆนะท่านผู้ชม ที่เห็นกันตั้งแต่ข้างล่างตรงนั้นนะท่านผู้ชม เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปส่องตรงปู่ดีกว่า เพราะว่าเลขตรงกลางมันลางๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมมาจุดตรงเนี้ยคือฝนเนาะ อาวินเนาะ เพราะว่าดินมันซุ่มๆไหม
แม่น เป็นไข่ครับ
อยู่ไหล่ปู
เออ มันมีรอยฝนตกท่านผู้ชม
15 นะครับท่านผู้ชม 1
เออ กล้องข่อย เดี๋ยว
โอเคครับท่านผู้ชม
นี่ ชึบ มาเลยปู ท่านผู้ชม นี่เห็นไหม เห็นเป็น 95 หรือ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะครับ ในตรงนี้ ถ้าไม่ 15 หรือ 95 ตรงกลางจะเห็นเป็น 0 หรือ 8 ท่านผู้ชม เห็นเป็นลางๆนะครับ เดี๋ยวดูที่ฐานปู่ ผมให้ส่องตรงนี้ มีใครเห็นอะไรบ้าง เห็นไหม มีใครเห็นอะไรบ้าง อ่ะนะครับท่านผู้ชมไปนะครับ ครับปู่ฤาษีนาคราชนะครับ ผมท่านผู้ชมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมนะ นี่ครับ ที่บอกว่าเห็นแจกันเป็นเลข 4 นี่ นี่ ประมาณนี้นะครับ ไป โอเคครับผม ตามนะครับ อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กับปู่ฤาษีนาคราชนะครับ ก็ได้มาทายให้เบิ่งแล้ว เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยได้มา 917 เพิ่นบอกเป็นปริศนา ซึ่งที่ผมเนี่ยถ่ายบอกว่ากล้องมันดับ มาวินกะเสียงบ่เข้าท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้มาแล้วเลขธูป เลขเซียมซีนะครับ เลขธูปได้มา 810 แล้วก็อยู่ในตัวเพิ่นเห็นประมาณ 15 หรือ 95 ที่เห็นกันเนาะ แล้วก็เลขเซียมซีได้มา 563 หรือ 593 นะครับผมท่านผู้ชมนะ เอ้า โอเคครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม อาร์มพลแชนแนล มาวินแชนแนล ป้าต๋อยคนมีเซนส์ พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ก็กับปู่ฤาษีนาคราช สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม โชคดีนะครับ เฮงๆ รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ